สวัสดีค่ะ พบกับหน่วยที่ 6 สุขภาพดีมีสุข เรื่องที่ 2 อาบน้ำกันเถอะ เด็กๆจ๋า เมื่อเด็กๆสกปรก เด็กๆจะทำอย่างไรคะ ใช่ค่ะ การอาบน้ำเป็นการทำความสะอาดร่างกาย ตั้งแต่ที่หัว ผม ใบหน้า ฟัน ลำตัว ผิวหนัง แล้วอุปกรณ์ในการอาบน้ำก็อย่างเช่น สบู่หรือสบู่เหลวค่ะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาสระผม ถ้าเด็กๆสกปรก เด็กๆก็ควรที่จะไปอาบน้ำ ใช้สบู่ ล้างทำความสะอาด เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกจากร่างกายค่ะ ขั้นตอนในการอาบน้ำ เด็กๆก็ต้องแปรงฟันก่อนนะคะ ราดน้ำ ถูสบู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ และเด็กๆก็ราดน้ำเพื่อจะล้างสบู่ออกจากที่ตัวให้หมดนะคะ เมื่อเด็กๆอาบน้ำแล้ว เด็กๆก็ควรที่จะเช็ดตัวให้แห้ง ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ทาแป้งให้เรียบร้อย เด็กๆจำเป็นต้องอาบน้ำทุกวันนะคะ เนื่องจากในร่างกายของเด็กๆมีสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียมากมายเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำทุกวัน ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นโรคผิวหนังได้นะคะ และอาจทำให้เด็กๆไม่สบายได้ง่ายด้วยค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านในเล่มร่องรอยและใบงานกันนะคะ จะมีทั้งหมด 3 แผ่นค่ะ แผ่นที่ 1 จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย หน่วยที่ 6 สุขภาพดีมีสุข เรื่องที่ 2 อาบน้ำกันเถอะ หน้าที่ 43 ให้เด็กๆดูภาพ และระบายสีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำ พร้อมกับโยงภาพมาหาเด็กผู้ชายที่กำลังอาบน้ำ เช่น เก้าอี้ใช่เป็นอุปกรณ์อาบน้ำไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีและโยงภาพนะคะ ต่อไป สบู่เป็นอุปกรณ์อาบน้ำใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ให้เด็กๆระบายสีและโยงภาพมาหาเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงกลางได้เลยนะคะ ที่ 2 จะเป็นใบงาน หน่วยที่ 6 สุขภาพดี มีสุข เรื่องที่ 2 อาบน้ำกันเถอะ หน้าที่ 16 ให้เด็กๆระบายสี แล้วตัดประกอบเป็นอ่างอาบน้ำ และติดตกแต่งด้วยอุปกรณ์อาบน้ำตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ แผ่นที่ 3 เรื่องที่ 2 อาบน้ำกันเถอะ หน้าที่ 16 ให้เด็กๆจับคู่พยัญชนะหอนกฮูกที่อยู่บนอ่างอาบน้ำ โยงเส้นจับคู่กับสระเดียว จากนั้นโยงเส้นจับคู่กับคำที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้อง พร้อมกับเขียนตามรอยปะพยัญชนะหอนกฮูก และฝึกอ่านคำ เช่น ฮอ อะ ฮะ ค่ะสำหรับการบ้านและใบงาน เรื่องที่ 2 อาบน้ำกันเถอะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ